สวัสดีค่ะ กลับมาเจออีกครั้งนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องของ แสงและตัวกลางของแสงนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงว่าเนาะว่านักเรียนเนี่ย ยังจำแล้วก็เข้าใจอีกไหมนะคะ โดยเราจะเรียนเรื่องของตัวกลางของแสงนะคะ มีด้วยกันอยู่ 3 ประเภทนะคะ 1 ก็คือตัวกลางโปร่งใสนะคะ 2 ตัวกลางโปร่งแสง แล้วก็ 3 วัตถุทึบแสงนั่นเอง โอเค ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักตัวกลางของแสงกันก่อนนะคะ เมื่อแสงเนี่ยกระทบกับวัตถุบางชนิดนะคะ จะทำให้เกิดเงาด้านหลังวัตถุนั้นใช่ไหมคะ เนื่องจากแสงเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านวัตถุนั้นได้ อย่างเช่นในภาพเลย แสงไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านวัตถุนั้นได้ก็คือ รูปปั้นหรือว่าตัวการ์ตูนเลโก้ตรงนี้เนาะ แสงทะลุผ่านไม่ได้ก็เลยเกิดเป็นเงานะคะ นี่ในฉากหลังตรงนี้เลย เกิดเป็นเงาขึ้นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็เช่น กระจกใสเนาะ แสงเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้นะคะ เราจึงมองไม่เห็นเงาของกระจกนั่นเองนะคะ ดังนั้นวัตถุแต่ละชนิดเนี่ยที่แสงตกกระทบนะคะ จึงมีสมบัติในการกั้นแสงที่ต่างกันออกไป เหมือนกระจกใสที่ครูพูดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มันกั้นไม่ได้เนาะ มันกั้นแสงไม่ได้ ก็เลยไม่เห็นเงาของกระจกใส แต่ตรงนี้เลโก้ตัวนี้เนี่ยมันกั้นแสงจากไฟฉายได้ใช่ไหมคะ จึงทำให้เกิดเป็นเงาของตัวเลโก้ขึ้นมานั่นเอง อันนี้ก็คือความสามารถ หรือว่าคุณสมบัติของวัตถุนะคะ มันมีไม่เหมือนกันนั่นเองนะ เรามาดู วัตถุบางชนิดเนี่ยยอมให้แสงผ่านได้มากใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้เห็นพื้นหลังที่เป็นปกติเนาะ บางชนิดเนี่ยยอมให้แสงผ่านได้บางส่วน และบางชนิดก็ไม่ยอมให้แสงผ่านได้นะคะ ยอมให้แสงผ่านได้มากเนี่ยก็จะเป็นจำพวกวัตถุโปร่งใสนั่นเองนะคะ ส่วนยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนก็จะเป็นพวกโปร่งแสง แล้วก็ไม่ยอมให้แสงผ่านเลยก็พวกทึบแสงนั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเนาะ วัตถุ กั้นต่างๆนะคะทำให้แสงเนี่ยส่องถึงหรือไม่ถึงนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนมองผ่านวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้นะคะ เห็นเป้าหมายชัดเจน ก็แสดงว่าเป็นวัตถุโปร่งใส แต่ถ้าเห็นเลือนลางก็เป็นโปร่งแสง แต่ถ้าแสงส่องไปแล้วมองไม่เห็นอะไรพื้นหลังเลย ข้างหลังเลยนะคะ ก็แสดงว่าเป็นวัตถุทึบแสงนั่นเอง นะคะ นี่อย่างเขาบอกเลย เมื่อเห็นผ่านวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้นะคะ แต่ถ้าหากว่ามองไม่เห็นวัตถุเป้าหมาย ก็แสดงว่าแสงนั้นไม่ผ่านนะคะ วัตถุนั้นไม่ยอมให้แสงผ่านนั่นเอง เรามา ดูกันตัวกลางอย่างแรกนะคะ คือวัตถุที่ให้แสงผ่านได้ทั้งหมดนะคะ จะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส ได้แก่ น้ำ กระจกใส แก้วใส ถุงพลาสติกใสนะคะ รู้ได้ยังไงว่ามันเป็นตัวกลางโปร่งใสใช่ไหมคะ ก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยลองเอากระจกใส แก้วใส หรือว่าถุงพลาสติกใสขึ้นมานะคะ แล้วลองมองทะลุผ่านวัตถุเหล่านี้เนี่ย นักเรียนจะสามารถเห็น ฉากข้างหลังของมันชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ จึงจัดว่าเป็นตัวกลางโปร่งใสเนาะ มองผ่านแล้วเป็นเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะคะ พวกกระจกใสแก้วใส ถุงพลาสติกใสเนาะ เอาพวกใส่แกง ใส่ของร้อนนะคะ แต่ถ้าเป็นพลาสติกหูหิ้ว มันก็จะเป็นอีก ตัวกลางหนึ่งนะคะ อันเรามาเรียนกันเลย ก็คือเป็นตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองนะคะ ก็คือ วัตถุที่ให้แสงเนี่ยผ่านได้บ้างเนาะ เราไม่สามารถมองวัตถุผ่านตัวกลางโปร่งแสงได้ชัดเจน เพราะแสงเดินทางผ่านตัวกลางชนิดนี้ได้บางส่วนไม่สม่ำเสมอ ก็คือมองผ่านกระจกฝ้า หรือว่าเป็นขวดพลาสติกขุ่น หรือว่าเป็นกระดาษแก้วสี หรือว่าเป็นถุงพลาสติกหูหิ้วเนาะ เมื่อเรียนมองผ่านแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเห็นฉากหลังเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่ชัดเจนนะคะ ก็เลยจัดเป็นตัวกลางโปร่งแสงเนาะ แยกให้ออกนะคะ โปร่งแสงกับโปร่งใสเนาะ ใส มองผ่านไปแล้วยังเห็นชัดเจนเหมือนเดิม ส่วนแสง มองเห็นแต่ว่ามองเห็นไม่ชัดนะคะ และสุดท้ายเป็นตัวกลางทึบแสงนะคะ อันนี้ง่ายๆเลย ก็คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เนาะ อย่างเช่น แผ่นไม้ ก้อนหิน ก้อนอิฐนะคะ คอนกรีต แผ่นเหล็กนะ กระจกเงาก็มองไม่เห็นใช่ไหมคะ ถ้าหนูไม่ไปดูใกล้ๆเนาะ ไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลยนะคะ เรามาทบทวน ตัวกลางของแสงมีด้วยกันเท่าไหร่แล้วนะเอ่ย 3 ประเภทใช่ไหมคะ นี่ดูตามรูปเลย โปร่งใสมีอะไรบ้างนะคะ มีแก้วน้ำใช่ไหมคะ กระจกใส ถุงพลาสติกใสเนาะพวกนี้นะคะ นี่อันนี้นะคะยกตัวอย่างว่าเป็นวัตถุตรงนั้นนะคะ เป็นตัวกลางเนาะ แล้วเมื่อนักเรียนมองผ่านใช่ไหมคะ ก็ยังเห็นเป็น วัตถุที่อยู่ข้างหลังได้ชัดเจนนะคะ เห็นชัดเจน ก็จะเป็นตัวกลางโปร่งใส แต่ถ้าตัวกลางโปร่งแสง นะคะ แสงเนี่ยผ่านได้บางส่วนเนาะ ก็จะเห็นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ และอย่างสุดท้ายคือวัตถุทึบแสงก็คือ ไม่ยอมให้แสงเนี่ยผ่านเข้าทะลุไปได้นะคะ เห็นไหม เด้งออกหมดเลย สะท้อนกลับหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นพวก อิฐ ผนัง ไม้ เหล็ก จำพวกนี้นะคะ โอเค นักเรียนก็พอจะแยกออกใช่ไหมคะ ว่าอะไรเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง หรือว่าเป็นวัตถุทึบแสง ยกตัวอย่างเช่นน้ำ น้ำเป็นตัวกลางอะไรคะ ตัวกลางแบบไหนเอ่ย ตัวกลางโปร่งใสใช่ไหมคะ เมื่อหนูใส่น้ำในแก้วเนาะ แล้วหนูมองผ่านน้ำไปใช่ไหมคะ หนูก็จะเห็นฉากหลังที่ชัดเจนแล้วก็เป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เนาะต่อมาถ้าเป็น ลูกโป่งล่ะคะ ลูกโป่งจัดเป็นตัวกลางแบบไหนเอ่ย เก่งมาก เป็นตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองใช่ไหมคะ เมื่อหนูมองผ่านลูกโป่งเนี่ย ก็ยังเห็นพื้นหลังใช่ไหมคะ แต่ว่ามัน ไม่ชัดเจนเนาะ โอเค แล้วถ้าเป็นต้นไม้ล่ะคะ หนูมองผ่านต้นไม้ เป็นวัตถุทึบแสงใช่ไหมคะ มองไม่เห็นอะไรเลยเนาะ เพราะมันไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้นั่นเองนะคะ โอเค เอาล่ะ นักเรียนก็คงจะเข้าใจแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันนะคะ ถ่ายคาบนะคะ ง่ายๆนะคะ และอย่าลืมส่งครูด้วยนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ